กลางค่ำคืน ในบางหมู่บ้าน ไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงหมาหอนที่ดังแว่วจากที่ไกล ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ เสียงหอนที่ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันหอนหาอะไร ไม่มีลม ไม่มีเสียง ไม่มีใครเดินผ่าน แต่เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกัน คนโบราณเชื่อว่า หมาไม่ใช่แค่สัตว์ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มองเห็นพรมแดนบางอย่าง สิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น สิ่งที่มนุษย์ไม่ควรแม้แต่จะรู้ว่ามีอยู่จริง หมอผีโบราณจะรู้ทันที เมื่อเสียงหมาหอนดังขึ้นซ้ำๆ ในทิศเหนือ ทางที่วิญญาณมักเดินทางผ่าน พิธีกรรมหนึ่งจะถูกเตรียมทันที คือการตั้งขันห้า พร้อมเทียนหนึ่งเล่ม ธูปห้าดอก และดอกไม้สีขาว วางไว้ตรงหน้าบ้าน เพื่อเปิดทางให้ดวงวิญญาณเดินไปโดยไม่หลง บางบ้านที่กลัวจะโรยเกลือรอบบ้าน เพราะเชื่อว่าเกลือคือเส้นขวางที่ผีข้ามไม่ได้ บางแห่งโรยเถ้ากระดูกบนหลังคา เพื่อตัดโชคชะตาไม่ให้ความตายวนเวียนกลับมาอีก ใน